สาม คำแนะนำด้านการเงินทำแล้วรวย โดย Ray Dalio เจ้าของกองทุนป้องกันความเสี่ยงอันดับหนึ่งของโลก Ray Dalio ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates เจ้าของฉายา King of Hedge Fund หรือเจ้าพ่อแห่งวงการกองทุนป้องกันความเสี่ยง ที่ณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆกว่า หกแสนล้านบาท ส่งผลให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ แปดสิบแปด ของโลก และนี่คือ สาม คำแนะนำทางด้านการเงินที่เขามีให้กับคนรุ่นใหม่ในยุคนี้ ที่แม้ว่าจะเจอแต่อุปสรรค หรือประสบพบเจอกับวิกฤตก็ตามที คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ คำแนะนำที่หนึ่ง การออมเงิน การออมเงินเพื่อให้มีเงินสำรองใช้จ่ายในยามวิกฤต และในยามฉุกเฉิน ซึ่งการที่จะเหลือเงินเก็บออมเท่าไหร่นั้น มันก็ต้องมาดูย้อนด้วยว่า ในแต่ละเดือนคุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่ แล้วเก็บได้เท่าไหร่ แล้วไอ้ที่เก็บออมเอาไว้นั้น จะสามารถใช้จ่ายได้นานแค่ไหน ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่า ตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด นี่ก็งัดเงินออมออกมาใช้ หมดไปตั้งแต่รอบแรกรอบสองแล้ว พอเจอรอบสามนี่เรียบร้อย แต่คนส่วนใหญ่กลับบอกว่า จริงๆแล้วมันหมดไปตั้งแต่วิกฤตรอบแรกแล้วต่างหาก แต่ในขณะอีกหลายต่อหลายคน ต่อให้ไม่มีวิกฤตเกิดขึ้น เงินก็หมดไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว สิ้นเดือนก็มาม่าไปตามระเบียบ ส่วนช่วงนี้นะเหรอ ก็แค่เปลี่ยนเป็นมาม่าตั้งแต่ต้นเดือนยันท้ายเดือนก็เท่านั้นเอง ดังนั้นจากตำราเดิมๆที่เราอาจเคยได้ยินมาว่า อย่างน้อยๆ แต่ละคนควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉิน ที่สามารถเอาไว้ใช้จ่ายในยามที่ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเข้ามาเลย เผื่อเอาไว้อย่างน้อยสัก สามถึงหก เดือน แต่บทเรียนจากวิกฤตครั้งนี้ เราอาจจะต้องขยายการเก็บออมเงินสำรอง ให้ได้อย่างน้อยสัก สิบสอง เดือนขึ้นไป หรืออาจจะยกระดับเป็น ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก เดือนเลยก็ว่ากันไป แต่อันที่จริงเผื่อเอาไว้สัก สิบสอง เดือนในระหว่าง หนึ่ง ปีนี้ ก็ยังพอมีเวลาคิด มีเวลาหางานทำ หาเงินใหม่อยู่ได้บ้าง แต่ถ้าไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเลย มันจะคิดอะไรไม่ค่อยออก เพราะท้องมันหิว เครียดเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น ดังนั้นเป้าหมายแรกสุดคือ เราจะต้องเก็บเงินออม เพื่อป้องกันความเสี่ยง ในยามที่ไม่มีเงินใช้ให้ได้ซะก่อน แล้วจากนั้นค่อยไปคิดต่อว่าจะออมเงินยังไง ลงทุนยังไง เพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพทางการเงิน คำแนะนำที่สอง แล้วออมเงินแบบไหนล่ะ ดีที่สุด และเมื่อคุณผ่านด่านแรกในการเก็บออมเงินได้แล้ว สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องคิดในสเต็ปต่อมาก็คือ แล้วไอ้เงินที่เก็บออมเอาไว้นั้น ฉันจะเอาไปลงทุนในอะไรดี โดยเรย์บอกว่า สิ่งแรกที่คุณจำเป็นจะต้องคิด ไม่ใช่ดูว่าผลตอบแทนมันสูงเท่าไหร่ แต่สิ่งแรกที่คุณจะต้องดูก็คือ การลงทุนแบบไหน มีความเสี่ยงน้อยที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก และการที่คุณเก็บออมในรูปแบบของเงินสด ฝากเอาไว้ในธนาคารเพียงอย่างเดียวนั้น ตัวเขาเองถือว่าเป็นการลงทุนที่แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้ คำถามก็คือไงเป็นงั้น โดยขั้นแรกสุดเรย์บอกว่า ให้คำนวณผลตอบแทนที่คุณจะลงทุนว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ โดยเริ่มต้นจากอัตราเงินเฟ้อในแต่ละปี ที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อไปให้มาดูผลตอบแทนจากการลงทุน ว่ามันมีอัตราการเติบโตเท่าไหร่ อย่างการฝากเงินออมไว้ในธนาคาร จะมีอัตราดอกเบี้ยหรูๆเลยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ต้องนำเอามาคำนวณด้วยก็คือ อัตราภาษี สมมติว่าจะต้องจ่ายภาษีในการลงทุนนี้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเมื่อได้ตัวเลขเหล่านี้แล้ว ก็นำมาบวกลบคูณหารแล้วก็จะพบว่าผลตอบแทนที่ได้เท่ากับดอกเบี้ย ลบเงินเฟ้อ ลบภาษี เท่ากับลบ สี่เปอร์เซ็นต์ อ้าว เฮ้ย ฝากเงินไว้ในแบงค์ครบ หนึ่ง ปี ขาดทุนไป สี่เปอร์เซ็นต์ ซะอย่างนั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อผลตอบแทนออกมาเป็นแบบนี้ คุณก็จำเป็นที่จะต้องหาการลงทุนประเภทอื่นๆ ที่มันคุ้มค่ากว่า โดยหลักการลงทุนของเรย์นั้น เขาจะแนะนำให้กระจายความเสี่ยงในการลงทุนในทรัพย์สินที่แตกต่างกันออกไป เพราะความจริงอย่างหนึ่งที่คุณต้องยอมรับว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าการลงทุนไหนมันจะ work หรือไม่ work ต่อให้คุณค้นคว้าและวิเคราะห์มันมาอย่างละเอียดแล้วก็ตามที เพราะถ้าทุกคนรู้ว่าลงทุนอะไรแล้วรวย ก็คงมีแต่คนทุ่มหมดตัว ขายบ้านขายรถ เพื่อไปลงทุนในทรัพย์สินนั้นๆไปแล้ว ดังนั้นหากจะลงทุนในสินทรัพย์เพียงหนึ่งหรือสองอย่าง มันอาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตมากกว่าครึ่งหนึ่งก็เป็นได้ ถ้าหากคุณเลือกลงทุนผิดตัว ดังนั้นการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงนั้น คุณควรกระจายไปในที่ประเทศที่แตกต่างกัน ทรัพย์สินประเภทที่แตกต่างกัน ยิ่งทรัพย์สินแต่ละอย่างมันแตกต่างกันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเสี่ยงน้อยลง เพราะถ้าหากเป็นทรัพย์สินประเภทเดียวกัน แม้ว่าเวลาที่มันเป็นขาขึ้น มันจะขึ้นหลายเท่าตัว ขึ้นทั้งพอร์ต แต่เวลาตลาดขาลง มันจะพากันลงทั้งหมดด้วยเช่นกัน คำแนะนำที่สาม ให้ทำตรงกันข้ามกับสัญชาตญาณของคุณ คุณคงเคยได้ยินประโยคที่ว่า จงกลัวในตอนที่คนอื่นกล้า และจงกล้าในตอนที่คนอื่นกลัว เพราะในเกมการลงทุน ในตลาดการลงทุนนั้น มันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนมาจากเสียงของคนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในตลาด ดังนั้นจงทำตัวเป็นชาวสวน นั่นก็คือ ซื้อเมื่อตอนที่คนส่วนใหญ่ขาย และขายเมื่อตอนที่คนอื่นซื้อ ซึ่งนั่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำอย่างนั้น และนี่ก็คือ สาม คำแนะนำด้านการเงินทำแล้วรวย โดย Ray Dalio The King of Hedge Fund ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ